ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมช่องคนอ้นเกมมิ่งกันอีกแล้วนะวันนี้ผมก็จะมาเล่น The Mimic Chapter 4 กันแล้วนะผมเป็นการเดินทางที่ไกลมากๆนะผม The Mimic EP 4 นะผมโอ้โหวันนี้ผมก็อยู่กับคนซอรี่และคนซีอีกครั้งหนึ่งนะผมเป็นการรวมตัวที่โหดและสัตว์ร้ายมากนะทุกคนโอเคแล้วผมก็มาดูกันเลยนะผมว่าเรานั้นจะสามารถเล่นผ่าน Chapter 4 ได้กี่นาทีกันนะผมทุกคนเราไปเล่นกันเลยทุกผมไปเลยนะผม โอเค ทุกคนเรากด play แล้วก็สร้างล็อบบี้แล้วนั่นทุกคนแล้วก็บทควบคุม ก็ chapter 4 chapter สุดท้ายของ บทควบคุมนี้แล้วเราก็จะเล่น ผ่านแล้วสักทีนะผม โอเค เราสร้างเซิร์ฟวีเลยซองเข้าเลย ไอซองนะผมเป็นผีดำ
ไม่เข้า
สุดร้ายกาจ
เอ้า
อ้าวใครเข้ามาด้วยอ่ะ
แป๊บนะ
เอาแล้วใครเข้ามาด้วยเนี่ยเฮ้ย
โอเค
โอเคกดเริ่มแม่งเลย
ไม่ เป็นไร ครบ5 คนอีก2 คนใครวะน่ะ
ไม่รู้ไอ้สองคนใครไม่รู้อ่ะอยู่ดีก็เข้ามาเฉยอ่ะ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเขาจะเข้ามาไหมวะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าถ้าเล่น The Mimic ถ้าเล่น The Mimic chapter 2เหมือนฝันร้ายมันจะได้ตะเกียงโคตรเท่เลยเว้ย ฉันก็ไม่เข้าใจนะเขาจะเข้ามาทำไมอ่ะหรือว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่กันแน่นะ ฉันก็ไม่รู้ ไม่อยากทราบได้อ่ะเพราะฉันว่าเพิ่มคุณซีเป็นเพื่อนก่อนดีกว่า โอเค ไอซีลืมรับเพื่อนนะ ทุกคนแป๊บนะ ทำไมมันกดรับบ่ได้ดิไอ โอ้ยทุกคนนี่ขนาดเป็นอัตโนมัติยังสุดกระตุกกระตุกเลยนะทุกคนโอเค ทำไมมันกดเพิ่มเพื่อนบ่ได้วะ
เอ๋
เออช่างมันเถอะโอเค เอาไมคุณซีดูเน็ตปิงจังเลยอ่ะ เอาจริงนะดูนายแบบเดินช้ามาเลยทุกคนโอเคเราก็ต้องไปหาเขาเรียกว่า เราต้องไปหากุญแจนะทุกคนโอเคเราต้องไปหากุญแจก่อนนะ ซึ่งสองสามคนนี้ไม่ได้เป็นแขกรับเชิญที่เราไม่รู้จักเลยนะได้กุญแจยังได้กุญแจยัง
มาตอนนี้ สำรวจบ้านแล้วทำไมมันมีวีแบแบมูวี่วะเนี่ย
ใช่
อามูกุ
มีสามตัวน้อยอย่าไม่ใช่แล้วนะมันมาผลนี่นะทุกคน
เน็ตค่อนข้างปลิงนะ
โอเคกุญแจอยู่ตรงไหนวะจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเราเจอกุญแจเราเจอกุญแจ
อุ้ย อีหยังเดสกาไม่ใช่นะทุกคน
อะไรตกอ่ะ
ได้จาก พี่สีวานนะทุกคนต้องขออภัยนะทุกคนมันอีหยังเดสกามันเฮ้ยทุกคนเราไปข้างล่างได้แล้วอ่ะมึงไปทางนั้นเถอะกูไม่ไปอ่ะ เอ้ยไอซอกูลงมาข้างล่างแล้วมึงลงมาข้างล่างเลย
โอ้ตอนนี้เน็ตฉันปิงมาก
โอเคห้าเน็ตดีแล้วรีบลงมานะ โอเคทุกคนโต๊ะสนุกสุดแสนที่ยินน่าเล่นกับวิทยุสุดน่าฟังที่พร้อมจะส่งเสียงให้คุณได้ยินอย่างไพเราะและสนุกสนาน เราก็เจอหุ่นกระบอก ซึ่งเราก็ต้องเข้าไปในนี้เพื่อมาหาศพ ของคุณแม่นะครับ
ยี่
อ
เกียดี
อิวนี่มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหศพน่ากว่า <laughs> ไอซอมึงตกใจอะไรขนาดนั้นวะ โอเคไอซอตอนนี้มึงเน็ตดีหรือยังหรือยังไง ตอนนี้ฉันสามคน
ไม่ลงแล้ว
ตอนนี้ฉั นกับเพื่อนอีกสองคนไอคนที่ไม่รู้จักก็ได้ลงมาข้างล่างกันแล้วนะนายยังไม่ตามมาเลยอ่ะไอ้ ว้ายตกใจจังเลยตกใจจังเลยเฮ้ยทุกคนแล้วก็ลงมาข้างล่างกันแล้วนะทุกคนนะโอเค
เดี๋ยวก่อนอื่นอีกสองคนหายไป
ฉันลงมาข้างล่างกันแล้วนะนายอ่ะ นายยังไม่ลงมาเลยอ่ะอ้าย โอเคเราจะเดินกลางหมู่นี้เลยนะทุกคนเพราะว่าผมเคยเล่นมันแล้วนะทุกคน แต่จะจำบางฉากไม่ได้นะแต่ฉากนี้ผมจำได้แม่นแน่นอนหัวสมองผมแล่นอย่างกับหมวดมันอย่างกับเครื่องบินที่แล่นโดดเด่นในท้องฟ้า ว้าวสวัสดีครับจับมือหน่อยอ้าย FC เลยพี่ โอเคทุกคนตอนนี้พี่ขาวก็อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็พี่แดงดำก็อยู่ฝั่งผมนะทุกคนเพื่อทำการตรวจสอบดูว่ามีหุ่นกระบอกตัวไหนที่ขยับมาฆ่าเราได้นะทุกคนตอนนี้คุณซีกับคุณซอมเหมือนว่าจะเน็ตปิงนะทุกคน อาจจะขออภัยในเรื่องเพื่อนเน็ตของเพื่อนผมด้วยนะทุกคนก็คลิปนี้ก็ดูให้สนุกสนุกนะครับผมเดี๋ยวแบบดูแบบยาวๆเลยนะทุกคน โอเค เราก็มาถึงตรงนี้แล้ววันนะเรายังไม่เจอผีหุ่นกระบอกเลยสักตัวนะที่มันขยับได้เลยนะทุกคน ไอ้ซอ มึงเงียบแปลกๆว่ะไอ้ซอ ผมว่าไอ้ซอเนี่ยเน็ตหลุดไปแล้วทุกคนไม่ดิเขาเรียกว่าการโทรหลุดอะ เน็ตมัน ping แปลกๆนะทุกคนวันเนี้ยเน็ตมัน ping นะ โอเคทุกคนแล้วก็เล่นยาวๆไปเลยนะทุกคน ที่จริงภาพ ID นั้นผมไม่ได้ปรับเปิดไมค์นะทุกคนผมก็คงจะเล่น The Mimic ได้แล้วก็พร้อมกับตะเกียงสุดเท่นะทุกคนแต่เสียดายนะมันเล่นไม่ได้เพราะว่าผมเปิดปรับเป็นเปิดไมค์แล้วทุกคนก็เลยทำให้อายุของผมปรับเป็นทุกวัยแล้วก็ไม่สามารถเข้าเล่นได้เป็นบาง map เพราะ map มันกำหนดมาเป็นอายุนั้นนะอายุนี้นะ ไอ้ซอ มึง warp มาด้วยไหม ไอ้ซอ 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 ฉันว่าไอ้ซอนี่ ping จริงเอาไอ้ซอ ทุกคนเหมือนว่าไอ้ซอน่าจะ เขาเรียกว่าน่าจะปิดการโทรก่อนนะเพื่อไม่ให้เน็ตมัน ping เกินนะทุกคน โอ้ย ว่ามาตรงนี้เฉยเลยอ่ะโอ เคเข้ามากันดีกว่า โอเคตอนนี้ โอ้ยเสียงดังเหลือเกิน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็วิ่งไปอย่างรวดเร็วและทันใจนะทุกคนซึ่งด่านนี้นะเราก็ต้องหนีผีฮีฮีนะครับผมเป็นผีฮีฮี V2 นะทุกคนเพราะผีฮีฮี V1 เราก็ได้จัดการมันไปแล้วนะทุกคน ฮีฮี V2 เราก็ต้องหาสปีริตให้ครบ13อันนะทุกคน นี่ไงรวบรวม13อันเลย โอเคเราไปกันดีกว่าไอ้น้องดูซิว่าเราจะสามารถเล่นผ่านได้หรือเปล่านะ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะทุกคนถ้าโหมดทั่วไปเนี่ยเราตายกี่รอบก็ได้นะทุกคนแล้วก็เจอสปิริตอันหนึ่งแล้วมันนะ โอเคผมกับพี่แดงผมเนี่ยจะแยกกันไปหาเลยนะ เพื่อว่าให้มันเสียเวลานะทุกคน เราจะแยกกันหาเลย ผมเปิดนิดนึงนะทุกคนเสียงมันดูเบานะ ว่าเสียงมันดูใกล้นะ ไม่ใช่ไหมโอเค โอเคทุกคนดูเหมือนว่าเราก็หาดอกไม้หาสปิริตเจออีกหนึ่งอันแล้วนะทุกคน เจอผีเจอผี ใช่ไหม จริงด้วยทุกคนเจอผีเจอผีไอ้ซีหนีไอ้ซี หนีก่อนหนีก่อน ไอ้ซอ มึงกลัวเลยขนาดนั้นวะเพื่อนออกมาก่อนเฮ้ยผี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  ไอ้ผีผี อุ้ยมึงเลยตามไปแล้ว มึงไปเร็วอะเท่ๆเร็วรีบเข้าไปในห้องนี้ดีกว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ คนไอ้ซอกับไอ้ซี โดนผีไล่ซะแล้วทุกคน โอเคผมต้องตามหาห้องเฮ้ยนี่ไงสปิริตอันนึงเจอละ ก็หวังว่าจะไปเจอผีตรงนี้นะทุกคน หวังว่านะ แล้วคุณ เขาออกไปคนหนึ่งแล้วล่ะแล้วก็คุณไนท์ที่ยังไม่ออกนะ ตอนนี้คุณซอกับคุณซีก็ได้หายตัวไปแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ ทำไมไฟมันดับแถวนี้เนาะเหมือนอยู่หลบอ๋อทุกคนมาอยู่ข้างบนหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนผมว่าต้องเข้ามานี้ก่อน ทุกคนเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วคุณซี น่ะเหมือนว่าน่าจะตายนะ เฮ้ยเฮ้ยผีเฮ้ยสวยล่อไปล่อไปล่อไปไอ้ซอล่อไปไอ้ซอ หัวคุย โอ้โหโดนผีจับสแกนเลยทุกคน เฮ้ยผมว่าผมต้องรีบไปกันดีกว่านะทุกคนดูเหมือนว่าพี่ดำกับพี่ขาวนะไม่แน่ใจว่าพี่ดำหรือพี่ขาวออกนะทุกคน ที่แน่ๆเลยน่าจะเป็นพี่ขาวดำเปล่าวะเพราะผมเพิ่งเห็นเขาเมื่อกี้เข้าไปสักแป๊บนึงแล้วเขาก็ออกไปคนหนึ่งนะทุกคน ขี้ขาจังเลยนะทุกคน เราขึ้นไปดีไหมวะ เฮ้ยผีไปแล้วผีไปแล้ว นี่ไงคุณสีขาวยังไม่ไปนะทุกคน ถือว่าซื่อสัตย์นะโอเคเราต้องไปหากุญแจนะกุญแจเพื่อปลดล็อกห้องที่มันล็อกเอาไว้นะทุกคน ผมว่ารอผีตรงนี้มัน รอผีตรงเนี้ย ผีมาผีมา ผีมาผีมา หนีหนีทุกคนหนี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  เดี๋ยวผมจุกไว้ให้เพราะว่าผมเก่ง เพราะว่าผมเก่ง ผมเก่งทุกคนรอผีไล่แล้วนะ แล้วตอนนี้สตามิน่าผมจะหมดแล้วก็ ไม่น่าเลยทุกคน วิ่งจูซะนานเลย <laughs> โอเคทุกคนเราต้องรีบไปหาดอกไม้แล้วไม่ใช่ดอกไม้ดิโอ้ยชอบติดเรียกว่าดอกไม้ตลอดทุกคนมันคือสปิริตนั่นมันคือผีเสื้อสีขาวสุดน่ารักน่าชัง มาซ่อนในตรงนี้เหรอเรารีบไปกันดีกว่าไอ้ซอซ่อนในตรงนี้ไม่มีประโยชน์เลย ผมว่าน่าจะลงมาแล้วเปล่าวะไม่แน่ใจอ่ะ ควรไปดีไหม รอผีเป็นลงมาทุกคน ทุกคนผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผีมันมาผีมาผีมา ไอ้หัวเวน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะวิ่งอ้อมแล้วก็วิ่งเข้าขึ้นไปข้างบนเลยนะทุกคนเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนเลยนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้หนีผีหลุดมันแล้วนะทุกคน เฮ้ยคนนี้ยังไม่ออกเหรออ๋อนึกว่าออกนะทุกคนที่แท้มีที่เลื่อนอยู่นะทุกคนเลื่อนรายชื่ออะผมก็ลืมดูเลย โอเคเรารอผีไปแล้วเราก็ต้องไปปลดล็อกห้องนะอันนี้คีย์2คีย์3นะทุกคน เปิดประตูตู้เอาไว้นะเพื่อซ่อนผี ตรงนี้เปิดได้ไหมเปิดแล้ว ว้าย ไอ้หัวเวรตะไลทุกคนโดนผี jump scare อีกแล้ว ผมไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่าเสพยามา5 เม็ดนะทุกคนยอ นะครับโอเคตอนนี้เราก็ต้องขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเอาสปิริตอีกอันหนึ่ง ผมว่าถ้าปลดล็อกห้องอีกห้องหนึ่งไอ้ห้อง เฮ้ย โดนผีไล่เปล่าวะอ๋อเขามาเอา key 2วะ เขาลงมาทำไมอ่ะ ห้องนี้ไม่ได้เปิดเลย มึงปิดทำอะไรวะ คนในซ้อมไม่กลัวผีขนาดหนักเลยทุกคน เฮ้ยผีข้างล่างผีข้างล่างไป ใช้คีย์อะไรวะ คีย์หนึ่งคีย์หนึ่งอยู่ข้างล่าง เว้ยแล้วไง คีย์หนึ่งอยู่ข้างล่างปะ เออเพราะว่าคีย์สองอยู่ข้างบนน่ะ มันก็ต้องคีย์หนึ่งข้างล่างอยู่แล้วอ่ะทุกคน ทุกคนคีย์แบบจะแหลงนะทุกคนขออภัย นี่คีย์สามอ่ะ โอเคตอนนี้เราต้องหาคีย์หนึ่งให้จงได้นะเพื่อไม่งั้นเราจะปลดล็อกห้องนั้นไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผีผี ผีเลย ไปแล้วทุกคน เราต้องลงไปข้างล่างก่อนนะทุกคนเพื่อไปหาคีย์หนึ่งนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไม่สามารถปลดล็อกห้องนี้ได้โอ้ย เพิ่งลงไปตะกี้เลยอ่ะ คีย์หนึ่งนี่ไง โอ้คีย์สองแล้วคีย์หนึ่งห้องไหนวะ เวนแล้วไงทุกคนคีย์หนึ่งหาย คีย์หนึ่งคีย์หนึ่งไม่มีคีย์หนึ่ง อุ้ย เขาโดนผีไล่ เฮ้ยเฮ้ยมันตามหาผมไม่น่าเลย โอเคทุกคนห้องนี้ก็ยังไม่มีคีย์หนึ่งนะ หายากชิบเป่งเลย โอ้ยไม่มีคีย์หนึ่งอ่ะโอ้สวย โอเคทุกคนเราก็ผ่านไปได้เรียบร้อยนะน้องผม โอเค แล้วก็ผ่านมาได้แล้วนะเย้ เอสมา เอสมาทุกคนโอเคตอนนี้เราก็มาถึง ด่านต่อไปแล้วดูมืดมากเลยทุกคนอ๋อด่านนี้ฉันจำได้แล้ววันนั้นเราจะได้เจอกับคุณสีแดงนะก็คือคุณโยไคอะไรของมันไม่รู้นะทุกคน โอเคปะเราไปกันต่อดีกว่า ไอ้มาเราเหลือแค่3 คนเองอะ แล้วคนอื่นหายไปไหนหมดอะ เออทุกคนแปลกเนาะคนอื่นหายไปไหนหมดอะ มีคุณซีแล้วก็คุณไลท์คนนี้นะทุกคน อุ้ยคลิปแหลกทุกคนขออภัย โอเคถึงแล้วก็ดี โอเคตรงนี้เราห้องนี้เราต้องจำเลขนี้ไปให้ได้นะทุกคนจำไม่ง่ายเลยนะผมแป๊บนะไฟไม่โหลดทุกคน ไฟไม่โหลดขอโทษด้วยไฟไม่โหลดเลยโอเคไฟโหลดแล้ว สองสองอะไรวะ 2 2 2 5 2 5 7 8ไม่2 2 2 5 2 5 2 5 8 2 5 8 3ป่ะ2583ใช่นะทุกคน ต้องใช้สปิริตแสดงว่าอยู่ฝั่งไหนวะทุกคนผมจำไม่ได้แล้ว2583โอเค2583แล้วทุกคน อะไรของมันเนี่ยโอเคทุกคนห้องนี้ปลดล็อกแล้วนะ โอเคทุกคนเราก็ต่อเนื่องกันไปเลยนะทุกคน โอ้ย โอเค ใครอยากพิมพ์รหัสก็ตามใจเลยนะผมจะไม่พิมพ์นะทุกคนเพราะว่ามันจะแย่งกันเอานะ เฮ้ยทุกคนนี่ไง ว้าว โอเค เอากุญแจไปเผื่อนะทุกคน โอเคคุณตีนี่คุณซีกำลังมานะทุกคนเพราะว่าเน็ตเขาปิงนะต้อง อาจจะช้านิดนึงโอเค ไปกันเลยนะผมได้กุญแจกันแล้วนะทุกคนแล้วก็ไปปลดล็อกห้องเลยเพื่อออกไปจากสถานที่นี้ โอเคทุกคน เอ้า ต้องไปปลดล็อกห้องข้างบนหรือเปล่า ดูสิมันมีบันไดอย่างนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างเอ้าเข้าได้แล้ว โอ้ what the hell โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงด่านนี้แล้วเรารู้สึกว่าด่านนี้คุ้นๆมากเลยอะนะ ด่านนี้รู้สึกคุ้นๆมากเลยอะ โอ้โหด่านนี้มาเลยทุกคนด่านนี้ผมพร้อมแล้วผมไม่มีวันที่ผมจะตายต่อไปแล้วทุกคน ผมต้องพร้อมเพราะผมต้องดีด้วยโอเคทุกคน เราไปกันดีกว่าเราไปกันไปกลุ่มนะหรือว่าแยกเลยก็ได้นะทุกคนแต่เขาจะไปเป็นกลุ่มของเราก็ไปเป็นกลุ่มก็ได้ทุกคน โอเคเราต้องไปหา ค้นหา6ไอเทมที่ดูดสาบและเผามันให้เปลวไฟสีขาวด้วยนะทุกคน ใช้พุ่มไม้เพื่อนำการหลบหนีปีศาจนะทุกคน นี่ไงเจอแล้วหนึ่ง โอเคเขาเอาไปแล้วเราต้อง หนีผีให้จงได้นะไม่งั้นของเราจะหายนะทุกคน เผาแล้วหนึ่ง อีก5อันนะทุกคน อีก5อันนะทุกคน โอเคทุกคนได้หน้ากากนินจาได้หน้ากากซามูไรมาแล้วทุกคน ผีมาผีมา ทุกคนผีมาผีมาผีมา ไม่รอดว่ะทุกคนผีมันวิ่งเร็วเกินอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะต้องรีบไปหาของเพื่อมาเผานะทุกคนเพื่อจะให้มันด่านนี้มันเสร็จไปเร็วๆนะ แล้วทำไมผมเปิดไม่ได้อะ เอาทุกคนผมเปิดไม่ได้อะ อ๋ออยู่คนละฝั่งโอ้อะไรวะ โดนหลอกซะแล้วไอ้น้องโอเค เราจะมาหาของฝั่งนี้กันต่อนะทุกคนฝั่งนี้เรายังไม่ได้มาหาของเลยนะทุกคนเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วทุกคน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตรงนี้อีกหนึ่ง เอาไปไหมเอาไปเลย โอเคทุกคนเอาไปแล้วนะทุกคนเราก็ต้องไปหากันต่อนะทุกคนเพื่อที่จะทำการ เอาไปเผานะ นี่ไงเจอที่เผาแล้วทุกคน เผาเลยเฮ้ยผีมาผีมา ทุกคนผมซ่อนทันผมซ่อนทัน ไปฝั่งนู้นแล้วทุกคนเรามาหาฝั่งนี้กันต่อดีกว่า ทุกคนอาจจะมืดนะมืดมากๆเลยกราฟิกคือมันกากนะทุกคนเลยมืดนะ ตรงนี้หาไปแล้ว เฮ้ยผีมาผีมา โอ้โดนผีฆ่าตายแน่เลยทุกคน โอ้ยลุ่มไม้ตะกี้ลืมซ่อนเลย เรียบร้อยผมตายเลยนะครับ ผมตายเลยโอเคฝัง โอเคทุกคนเราไปหาอุปกรณ์กันต่อเลยนะทุกคนได้มา4ชิ้นและอีก2ชิ้นแล้วก็ชนะและทุกคน ทุกคนอีกนิดเดียวนะทุกคน ฝั่งนี้น่าจะหาไปแล้วโอเคทุกคนขอตัดไปตอนนี้เรานั้นที่สามารถหาของครบกันแล้วแล้วก็ไปด่านต่อไปกันเลยนะทุกผมโอเคขอตัดไปก่อนแป๊บหนึ่งนะผมยังคิดจะยาวโอเคทุกคนตอนนี้เราก็หาของจนครบแล้วนะโอเค เราก็ไป เล่นด่านต่อไปกันต่อเลยซึ่งด่านนี้เราก็ต้องฆ่าอีแมงมุมสุดน่าสยดสยองนะทุกคนเพื่อให้เราสามารถออกไปจากที่นี่ได้นะ สุดยอดเหลือเกินว้าว perfect โอเคได้เวลาปราบเซียนแล้วไอ้น้อง ได้เวลาเป็นนักซามูไรฆ่าแมงมุมสุดสยดสยอง โอเค โย่สบาย โอ้ยนานเท่าไหร่เนี่ยกว่า cutscene จะจบเนี่ย เฮมาวิกโดนดิสเธออ่านไม่ออกนะทุกคน ใครอ่านออกแปลได้ก็สามารถอ่านได้แล้วก็เข้าใจมันได้ง่ายนะทุกคนโอเค แล้วต้องไปกำจัดแมงมุมสุดน่าสยดสยองนะทุกคนพูดซ้ำอีกทีเพื่อผมแล้วไม่เข้าใจนะ โอเคแล้วก็นากันแล้วนะทุกคน ว้าว perfect โอเคทุกคนตรงนี้ผมก็ได้เข้ามาที่ด่านต่อไปแล้วทุกคน กดไลค์ด้วยนะทุกคนกดไลค์นะไม่กดไลค์ผม ไปบ้านคุณเลยนะซิดหยอเลย โอ้ยทุกคนโอ้ my god ทุกคนนี่มันอะไรเนี่ยผมมีดาบด้วยว้าว ดาบโคตรเท่เลย เย้โคตรเท่ทุกคนถือโคมไฟอีกข้างหนึ่งแล้วก็ถือดาบอีกข้างหนึ่งอ่ะ โอ้ย โอ้ shit เมื่อกี้อะไรไม่รู้ที่รู้ก็คือโดน jump scare อีกแล้วนะ ดาบโอ้โหดาบซามูไร ดาบเคลือบฮาคิ สุดแข็งแกร่ง ที่มิอาจหาได้ในโลกใบนี้ เหล่านี้ต้องเป็นบรรพบุรุษของฉันที่อะไรสักอย่างนะทุกคน เฮ้อ ดูนี่สิ นี่มันหุ่นกระบอกข้างนั้นเลยอะทุกคน หุ่นกระบอกสุดน่าสยดสยองนะโอเคเราต้องเข้าไปในประตูนี้เลย ได้เวลาฟันดาบชวิงชวิงแล้วทุกคน ได้เวลาแล้ว ฆ่าสามะ จัดการมันเราจะไม่มีวันยอมแพ้กับสามะหน้าโง่หรอกเว้ย ไป สนุน ฟันเลยชวิงชวิงชวิง